คันนี้ก่อนที่เราจะทดสอบนะครับเราก็จะใช้ลูกยาง ตัวนี้เอาไปหนุนอยู่ด้านหลังนะครับคือเราอยากรู้ว่าแหนบนั้นรับน้ำหนักได้ที่เท่าไหร่ นั่งเพลาหรือเปล่า เราก็เอาลูกยางเข้าไปหนุนได้ครับหนุนแบบนี้ไว้ เพราะเราจะลองใส่น้ำหนักดู ก็โอเคนะ แหนบสิบล้อครับ สี่แผ่นครับโอ้โห สายย่อ เอาลูกยางหนุนก่อนเพราะว่า ถ้าเราหนุนไปเนี่ยเราจะรู้ค่าการรับน้ำหนักของแหนบที่แท้จริงคือให้แหนบเขารับน้ำหนักเลยนะครับ เราจะไม่เปิดช่วงเด้งให้กับเขา คันนี้เขาตีเว้ามาแล้วนะครับ ช่วงล่างสุดๆเลยครับทั้งย่อทั้งแหนบสิบล้อโอ้โหสุดจัด มาทดสอบกันได้ครับ มาลองน้ำหนักกันได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ซุ้มพับมาแล้วนะครับ ปาดขาแท้มาเดี๋ยวเราทดสอบน้ำหนักกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ลองหย่อนน้ำหนักไปที่หนึ่งตันนะครับคันนี้จะทดสอบน้ำหนักได้ที่กี่ตันเดี๋ยวมาดูกันนะครับช่วงล่างจะเป็นอย่างไร เราติดตามชมนะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับรับเสริมแหนบรับวางเพลาลอยแล้วก็รับเทสน้ำหนักให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับคนไหนที่อยากจะลองดูว่ารถเราจะแบกน้ำหนักได้ที่เท่าไหร่นั้นก็มาทดสอบได้นะครับ อย่างเช่นลูกค้าคนนี้นะครับเขาก็มาลองน้ำหนักดูนะครับว่ารถเขาเนี่ย จะนั่งเพลาไหมล้อจะติดซุ้มไหมก็มาลองกันได้ครับคันนี้เป็นล้อสิบสี่นะครับ สายย่อนะครับล้อต้องไม่ถ่างนะครับ ซุ้มพับได้ก็ดีครับหลายคนที่อยากจะทำรถย่อและให้แบกน้ำหนักได้นะครับแหนบเห็นไหมครับเขาต้องใช้แหนบสิบล้อเพราะอะไรเพราะว่าแหนบสิบล้อนั้นรับน้ำหนักได้เยอะมีการยืดหยุ่นได้น้อยรับน้ำหนักได้เยอะล้อก็ต้องไม่ถ่างล้อต้องหุบในด้วยนะครับไม่อย่างนั้นมันก็ย่อยากครับนะฮะคันนี้ว้าวคัสซีด้วยนะครับนี่แหละครับถ้าอยากจะย่อแบบนี้ก็ดูเอาละกันฮะว่าเป็นตัวอย่างว่าเขาปรับแต่งแบบไหนอย่างไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำหนักกันที่ลูกที่สองครับเป็นสองตันนะครับ และตอนนี้เราก็ทดสอบน้ำหนักที่ สี่ตันแล้วครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมช่วงล่างกันสักนิดนึงนะครับ คันนี้แหนบสิบล้อนะครับสี่แผ่นนะครับโอ้โหไฟท้ายก็หล่อครับ ล้อมุดๆนะครับใครชอบสายล้อมุดๆดูเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำหนักมากกว่านี้อีกครับ นี่ฮะตอนนี้ ก็ยังไม่นั่งเพลานะคันนี้เขาเว้าคตีมาแล้วนะครับใส่กองโหลดมาด้วย แต่ต้องบอกว่าเตี้ยไม่เบาเลยครับ เดี๋ยวเราจะยกน้ำหนักขึ้นไปอีกนะครับลูกค้าอยากจะลองที่สี่ตันครึ่งถึงห้าตันนะครับก็ลองให้ได้ครับเวลาทำรถแล้วยังไม่ได้ไปแบกน้ำหนักจริง แล้วก็อยากลองดูว่ารถเรานั้นแบกน้ำหนักได้ประมาณไหนก็มาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับเรามีเครื่องทดสอบน้ำหนักให้นะครับเดี๋ยวเราลองกันที่สี่ตันครึ่งถึงห้าตันครับ และตอนนี้เราก็ทดสอบน้ำหนักที่ห้าตันครับ โอ้โห ห้าตันครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดแหนบสิบล้อครับมาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมช่วงล่างนะครับ คันนี้เป็นรถแหนบสิบล้อนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับใช้ล้อสิบสี่นะเพื่อนๆหลายคนที่อยากทำรถย่อนะครับก็มาดูเป็นตัวอย่างได้นะครับอันดับแรกๆของเขาเลยเนี่ยคือล้อต้องไม่ถ่างออกมาติดซุ้มนะครับสองถ้าทำซุ้มด้วยได้ก็ดีนะครับสามเมื่อเราย่อแล้วเนี่ยแหนบด้านล่างเนี่ยก็ควรที่จะต้องเป็นแหนบสิบล้อหรือไม่ก็แหนบยี่สิบมิลถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันรับน้ำหนักได้มากคุณก็ต้องเป็นแหนบสิบล้อแบบนี้นะครับคันนี้ใช้แหนบสิบล้อสี่แผ่นนะครับ แล้วก็ดัดโค้งนิดนึงด้วยเพื่อให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นแหนบชุดบนจะมีอยู่ประมาณสามแผ่นใช้ขั้นกลางหนึ่งแผ่นนะครับประมาณนี้นะช่วงล่างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับถ้าเราทำรถเตี้ยช่วงล่างก็ต่ำเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะต่ำห่างจากพื้นนิดหน่อยเองนะครับแต่เนี้ยยางเขามีลมน้อยนะครับแบกน้ำหนักที่ห้าตันในตอนนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาสำรวจช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ คันนี้ก็ใช้ตรงเตงน่าจะเป็นตรงเตงยาวเท่ากับ standard หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นตรงเตงบูทเหล็กแล้วแหละนะฮะเราเอาลูกยางรองแหนบหนุนเข้าไป นะครับแล้วก็แบกน้ำหนักกันที่ห้าตันด้วยลูกยางผมยังไม่ค่อยอยากจะบี้เลยครับลูกยางแบบนี้เหนียวทนครับใช้ได้นานนะครับ แหนบสิบล้อครับข้างละสี่แผ่นครับโอ้โห สุดจัดเลยครับมาดูกันหน่อยว่านั่งเพลาหรือเปล่านะครับ ไม่นั่งครับ เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปใต้ท้องให้ดูนะฮะ นี่ฮะโอ้โห แหนบสิบล้อครับแหนบสิบล้อ เดี๋ยวเราไปดูจุดนั่งเพลาเขาดีกว่านะครับคันนี้เขาเว้าคัสซีมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงนะ ล้อก็จะมุดๆอยู่ประมาณนี้แหละครับนะฮะมาเราลองมุดเข้าไปดูกันนิดนึงนะครับ ขอมุดทางนี้แล้วกัน จะให้ดูนิดนึงนะครับ อ๋อจุดนั่งเพลาของเขาก็ไม่นั่งนะครับคันนี้เขาเว้าคัสซีมาเรียบร้อยแล้วนะนี่จะให้ดูครับ ลูกยางนั่งเพลาเนี่ยห่างจากคัสซีประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆได้ครับ ก็ถือว่าระดับห้าตันก็บรรทุกได้นะครับ อ่าห้าตันบรรทุกได้โดยที่ไม่นั่งเพลานะครับ อือหือก็โอเคนะ อ่าส่วนอื่นๆก็เตี้ยตามรถนะครับเพราะว่ารถเราทำเตี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้นแหนบนะครับมันก็เตี้ยมันก็ต่ำอยู่แล้วเพราะว่ารถเราทำเตี้ยนะครับแล้วยิ่งเราใช้ล้อสิบสี่มันก็ยิ่งเตี้ยเข้าไปใหญ่แต่ว่า ถามว่าระดับเนี้ยวิ่ง ล้อติดซุ้มไหมไม่ติดนะครับ รถเขาทำซุ้มมาแล้วเห็นไหมครับพับซุ้มมาเรียบร้อยวาล์วซุ้มมาเรียบร้อยตัดมาเรียบร้อย เรื่องล้อเนี่ยไม่ติดซุ้มแน่นอนนะครับ ดูทรงด้านหน้ากันนิดนึงเนาะให้ดูทรงด้านหน้านะครับ ทรงด้านหน้าก็สวยๆสมัยนี้ก็หน้าก็ต้องลอยๆเชิดๆกันนิดนึงนะครับนี่ให้ดู ทรงนี้เลย จุดนั่งเพลาไม่นั่งเพลาก็โอเคแล้วนะฮะแล้วก็ซุ้มก็ไม่ติดด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าช่วงล่างก็จะมีต่ำก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับรถทำย่อนะ อ่าทรงนี้ที่ต้องการครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ทรงนี้ เขาไปจัดมาแล้วแต่ว่าอยากจะเอามาลองทดสอบน้ำหนักเพราะว่าเราไม่เคยทดสอบน้ำหนักเลยบางทีเราไปรับงาน เกินระดับสี่ตันครึ่งขึ้นไปถึงห้าตันอย่างเงี้ยบางทีมันวิ่งไม่ได้ล้อติดซุ้มก่อนนั่งเพลาก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะครับดังนั้นก็มาทดสอบน้ำหนักที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ สี่ตันครึ่งถึงห้าตันเราเทสให้ได้ครับ มาดูครับนี่ฮะ ของคันนี้เขาเว้าคัสซีมาแล้วนะครับ ไม่นั่งนะครับนะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็โอเคนะคันนี้ก็มีกล่องโหลดด้วยนะครับ องศาเพลาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ องศาเพลากลางให้ดูนิดนึงตึ๊บ อยู่ประมาณนี้ นี่ฮะ โอเค เรื่องหัวแหนบก็จะมีเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับรถทำย่อนะเรื่องแหนบก็จะมีต่ำบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้ก็เจาะย้ายหูแหนบมาแล้วด้วยนะครับก็โอเคดี สวยงามครับสี่แผ่นนะครับสำหรับรถสายย่อล้อสิบสี่ล้อมุดมุด ก็วิ่งงานได้ <laughs> ห้าตันก็โอเคถือว่าผ่าน อันดับแรกๆเลยก็คือหนึ่งเรื่องแหนบนะครับเราจะต้องใช้แหนบใหญ่แหนบหนาหรือแหนบสิบล้อก็ดีครับสองคือล้อสิบสี่นะครับช่วงยืดหยุ่นระหว่างตรงเพลาเขาว่าอาจจะมี มากขึ้นนิดนึงเพราะว่าล้อมันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นล้อสิบห้าวงยางเขาโตบางที การที่เขาจะยืดหยุ่นได้เยอะขึ้นมันก็จะเหลือน้อยลงเพราะว่ายางเขายางมันโตนะครับมันจะไปติดก่อนนะครับติดซุ้มก่อนอย่างเงี้ยถ้ายางเป็นล้อสิบสี่ก็น่าจะดี เรื่องซุ้มพับมาได้ก็ดีเรื่องคัสซีเว้าได้ก็ดี ฮะทรงนี้ก็ถือว่าห้าตันผ่านครับคันนี้